สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันวันจันทร์นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ มาที่นี่เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก่อนไปดูรถกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0899695577 0923387788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ ID Line ของเรา SISINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ แล้วก็เข้ามาได้เลยนะคะ อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับรถคันไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 3 คันนี้ที่เมย์กำลังรีวิวอยู่นะคะ <coughs> หรือว่าจะเป็นรถคันอื่นๆนะคะ ที่เมย์ไม่ได้เอามารีวิววันนี้นะคะ อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากดูรถอะไรนะคะ ทักเข้ามาได้เลย หรือฝากเบอร์เข้ามาทาง inbox ของเราได้เลยนะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยทาง inbox ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูลอีกทีนึงนะคะ ก่อนจะไปดูรถกันวันนี้เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นดีๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราก่อนนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนมกราคมนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถสวยๆสภาพดีๆนะคะ ตอนนี้ยังทันอยู่นะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เดือนนี้เราแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ เรามาร่วมสนุกกันนะคะ แจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากันนะคะสำหรับรถคาร์เซ็นเตอร์ของเราสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ได้รถสวยสภาพดีไปไม่พอนะคะ เอาเครื่องใช้ไฟฟ้ากลับบ้านไปด้วยเลย รับรองได้ทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ มกราคมนี้นะคะ รีบๆกันเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ โปรโมชั่นนี้ยังมีอยู่นะคะสำหรับเดือนมกราคมนี้ยังทันนะคะ ลูกนะคะ รีบๆกันเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนมกราคมนี้เลยนะคะ สำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะ ไปดูรถคันแรกกันเลย ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะคะสำหรับรถคันแรกของเรานะคะ เป็นนิสสันนาวาร่านะคะนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะคะ เครื่องยนต์ 2005 ตัวนี้ปี 2013 นะคะ เกียร์ธรรมดา ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2013 ค่ะ ตัวนี้เครื่อง 2.5 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ตัวนี้ราคา 389,900 บาท 389,900 บาทค่ะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ ออกรถอยู่ ที่ ยาวๆไปได้เลยนะคะผ่อนสบายๆกันไปได้เลย อยู่ที่ 7,796 บาทค่ะ 6 ปี 6 ปี 7 ปีก็ได้เลยนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ปี 2013 เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยนะคะ <coughs> สำหรับภายในรถนะคะ สวยมากเลยสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ทักเข้ามาหาเมย์ได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะสำหรับนิสสันนาวาร่าของเราวันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าสีดำภายในกว้างมากค่ะ สวยมากด้วยเปิด cab ได้ด้วยค่ะสำหรับนิสสันนาวาร่าเครื่อง 2005 ปี 2013 ตัวนี้ราคา 189,900 บาทนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้เมย์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรืออยู่ใกล้เคียงนะคะ อยากเข้ามาหาเรานะคะ เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนมกราคมนี้เราแจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากันด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นจักรยานก็มีนะคะ จักรยานก็มีนะคะ จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรามีมากมายหลายรายการกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะแจกไปด้วยเลยสำหรับโปรโมชั่นเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เครื่องยนต์ 2005 ปี 2013 นะคะ ตัวนี้ผ่อนสบายๆกันไปได้เลย 7,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ นี่เลยใครชอบใครสนใจนะคะ แคปรูปส่งเข้า inbox ให้เมย์ได้เลยค่ะ เราไปดูคันที่ 2 กันเลยนะคะสำหรับคันที่ 2 วันนี้นะคะ เป็นนิสสันนาวาร่าเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้เครื่อง 2.5 ค่ะ <coughs> ตัวนี้เครื่อง 2.5 นะคะ ตัวนี้ปี 2016 ปี 2016 ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้บอกเลยสวยมากค่ะนิสสันนะคะ NP 300 ค่ะ ตัวนี้เครื่อง 2005 เครื่องยนต์ 2005 นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2016 ค่ะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากค่ะ ไมล์วิ่งมาได้แค่ 40,000 กว่ากิโลเองนะคะ ไมล์วิ่งมาได้แค่ 49,500 กว่ากิโลเองนะคะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาท ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งมาน้อยมากนะคะ ดูรอบๆคันก่อนนะคะ สีสวยมากค่ะ สีสวยสีสดสีเดิมโรงงานเลยทีเดียวนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 ปี 2016 ราคา 389,900 บาท 389,900 บาทค่ะสำหรับภายในรถนะคะ นี่เลยสีครีมอย่างดีเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าสีครีมอย่างดีเลยนะคะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตัวนี้กระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ สำหรับ Nissan NP 300 คันนี้นะคะ ปี 2016 นะคะ ปี 2016 ค่ะ ไม่น้อยมาก ไม่วิ่งมาได้แค่ 40,000 กว่ากิโลเองนะคะ บาทค่ะ 12,000 บาทนะคะสำหรับรถทุกคันนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เครดิตดีนะคะ ทุกคันเลยนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะเป็นนิสสัน NP 300 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2016 ค่ะ ราคา 389,900 บาทค่ะ ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 7,600 กว่าบาทเองนะคะ ผ่อนสบายๆกันไปได้เลยนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ เราไปดูคันที่ 3 กันเลยค่ะสำหรับคันที่ 3 วันนี้นะคะ นี่เลยสำหรับรถ 3 คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเข้ามาปุ๊บก็ไม่พลาดเลยที่จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์มาเป็นเจ้าของกันนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.7 นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG โรงงานด้วย ติดแก๊ส CNG โรงงานด้วยนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ปี 2013 นะคะ ปี 2013 ค่ะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.7 ค่ะ ติดแก๊ส CNG โรงงานนะคะ ตัวนี้ปี 2013 ตัวนี้ราคาถูกมากๆเลยทีเดียว ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ ราคาถูกๆ สภาพดีๆ ผ่อนสบายๆ นะคะ เข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ มีรถให้บริการมากมายกว่า 200 คันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้เครื่องยนต์ 2.7 ตัวนี้ติดแก๊ส CNG โรงงานปี 2013 ราคาอยู่ที่ 299,900 บาท 299,900 บาทนะคะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาท ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,630 บาทนะคะ 6 ปี 72 งวด หรือจะผ่อน 7 ปี 84 งวดก็ได้ 1,900 กว่าบาทเองนะคะ 7 ปี 84 งวดสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.7 ค่ะ ติดแก๊ส CNG โรงงานปี 2012 ราคาอยู่ที่ 299,900 บาท 299,900 บาทนะคะ เราไปดูภายในรถกันเลย ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีครีมอย่างดีเลยนะคะ ภายในกว้างมากเปิดแคปได้ด้วยนะคะ นี่เลยภายในรถนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถสภาพดีๆ ราคาประหยัดประหยัดนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะสำหรับคันนี้เหมาะเลยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้ย้ำอีกทีนะคะ Toyota Vigo Champ นะคะ เครื่องยนต์ 2.7 ติดแก๊ส CNG โรงงานปี 2013 ราคาอยู่ที่ 299,900 บาทค่ะ 99,900 บาทนะคะ ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ ตัวนี้ผ่อนยาวๆ สบายๆ อยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเองนะคะ 7 ปี 84 งวดนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้สีสวยสีสดมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้เมย์ได้เลยสำหรับเดือนมกราคมนี้รับรถไปยังไม่พอนะคะ เรามีโปรโมชั่นแจกเครื่องใช้ไฟฟ้า แจกเครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วยเลยนะคะสำหรับรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา แจกรถสวยไม่พอนะคะ แจกเครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ3คันนี้หรือว่านอกเหนือจาก3คันนี้เนาะที่เมย์ไม่ได้เอามารีวิวนะคะ สามารถทักมาทาง inbox หรือเข้ามาใน ID Line ของเราได้ หรือสแกน QR Code ของเราเข้ามาได้เลยค่ะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ลูกค้าที่จะมาหาเรานะคะ ต่างจังหวัดนะคะ หรืออยู่ในขอนแก่นเนาะทักเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเมย์แจ้งเส้นทางนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราติดถนนมะลิวันนะคะ ก่อนถึงสะพานบายพาสนะคะ ฝั่งขาเข้าในตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ติดถนนมะลิวันเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวดูเส้นทางของเรานะคะ เส้นทางมาจากบ้านทุ่มนะคะ ตรงมาเรื่อยๆเลย มุ่งหน้าไปชุมแพนะคะ มันจะมีป้ายบอกว่านี่เลยนคร ราชสีมาขอนแก่นของเรานี่เลยค่ะ เข้ามาหาเราได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ติดถนนมะลิวันเลยนะคะ ติดถนนใหญ่เลย รับรองมาไม่ผิดหวังแน่นอนสินชัยคาร์เซ็นเตอร์มีรถมากมายให้บริการกว่า 200 คันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนมกราคมนี้ ออกรถสวยๆ สภาพดีๆ ยังไม่พอรับเครื่องใช้ ไฟฟ้าไปด้วยเลยได้ทุกคนนะคะ ได้ทุกคนสำหรับโปรโมชั่นเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจไม่ว่าจะเป็น 3 คันนี้ที่เมย์เอามารีวิว หรือที่ไม่ได้เอามารีวิวนะคะ ทักเข้ามาให้เมย์ได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้เลยทาง inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาวาร่านะคะ หรือจะเป็น Toyota Vigo สำหรับรถ 3 คันนี้ที่เมย์มารีวิว ใครชอบใครสนใจนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลย หรือถ้าแคปรูปไม่ทันนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังแคปรูปส่งเข้า inbox ให้แอดมินได้เลย เดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์ยังมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็กดติดตามไว้เลยสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้รับรองถูกใจแน่นอนรับไปเลยเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ จักรยานเราก็มีนะคะ แล้วเข้ามาร่วมสนุกกันได้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่จองรถนะคะ จองรถออกรถภายในเดือนมกราคมนี้นะคะ เราแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วยเลย ได้ทุกคนนะคะ ได้จริงๆนะคะ เมื่อกี้ที่ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็รีวิวไปแล้วนะคะ สดจากลูกค้าจริงๆเลยนะคะ ลูกค้า มารับรถแล้วก็รีวิวให้ดูจริง ๆ เลยนะคะ ลูกค้าจริง ๆนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเมย์จะมีรถอะไรมารีวิวมาฝากกันนะคะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนรถเข้ามาใหม่เยอะแยะกันเลยทีเดียวนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ ก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0899695577 0923387788 และ 0856617779 ID Line SISINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ อย่าลืมแอดนำหน้าและอย่าลืมตามด้วยเลข 2 นะคะ สินชัย 2 ค่ะ นี่เลยหรือสแกน QR code ของเราได้ อยากได้รถสวยสภาพดีติดต่อเรามาได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ลูกค้าที่จะมาจากต่างจังหวัดนะคะ มาหาเรามาไม่รู้จักเต็นท์เรานะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวเมย์แชร์ location ไปให้นะคะ หรือกิ้งกั้งมาได้เลยตามเบอร์นี้เลยเดี๋ยวเมย์แจ้งเส้นทางให้อีกทีนึงนะคะ รับรองมาถึงเต็นท์เราไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พรุ่งนี้มีรถอะไรมาฝากกัน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ